สวัสดีครับ Bee Gun&Bomb ช่องคนรักปืน คลิปนี้นะครับผมทำขึ้นมาเพื่อเป็นไกด์ให้กับเจ้าหน้าที่ที่ได้ทำการเบิกปืนยาวของทางราชการมาไว้ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ไม่ว่าจะด้วยความสมัครใจหรือถูกบังคับให้เบิกก็ตามนะครับ เมื่อเราเบิกปืนมาแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องใส่ใจนะครับ นอกจากการดูแลรักษาความสะอาดของอาวุธปืนประจำกายเราแล้วนั้น เราควรจะมีการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์บางอย่างของตัวปืน เพื่อให้เราสามารถใช้งานเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับปืน M4 นะครับ สิ่งแรกที่พวกเราจะเปลี่ยนกันนะครับ นั่นก็คือกระโจมมือครับ กระโจมมือแบบนี้ครับที่เห็นอยู่ในมือขวาผมก็คือกระโจมมือแบบที่มีราง M1913 หรือพิคาทินี่รอบตัวนะครับ ตัวนี้นะครับรางต่างๆ เหล่านี้เป็นรางมาตรฐานของกองทัพสหรัฐนะครับของนาโต้ที่จะใช้ในการติดอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นขาทรายเลเซอร์ หรือเครื่องช่วยยิงอื่นๆนะครับทำให้ปืนที่อาวุธประจำกายของทหารนะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ของเดิมนะครับเนี่ยเขาจะเป็นแค่กระโจมมือ พลาสติกนะครับ ซึ่งไม่ได้มี รางต่างๆ เหล่านี้ทำให้ไม่สามารถติดอุปกรณ์ อื่นๆเพิ่มได้ สิ่งที่เขาทำได้ก็แค่ เป็นกระโจมมือ รองและรองลำกล้องที่เวลาที่เราประทับใช้สำหรับการประทับยิงนะครับ การจับที่ รับน้ำหนักตัวปืนด้านหน้าทำให้เรายิงได้แม่นยำขึ้น ไม่ให้มือเราสัมผัสกับลำกล้องโดยตรง เนื่องจากความร้อนของลำกล้องอาจจะทำให้มือเราบาดเจ็บได้นะครับ ประมาณนี้คุณสมบัติเขามีแค่นี้เขาไม่สามารถติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมเสริมไปได้เลย ดังนั้นเราควรจะ หาซื้อนะครับไอ้กระโจมมือตัวนี้มาเปลี่ยนนะฮะเดี๋ยวซื้อยังไงวิธีการเลือกซื้ออย่างไรนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังให้หมดเลย เบื้องต้นนะครับ <coughs> ขออภัย เบื้องต้นก่อนที่เราจะ นำเจ้าตัวนี้นะครับ มาใส่แทนของเดิม เราก็ต้องถอดของเดิมออกก่อนใช่ไหมครับ ดังนั้นนะฮะทุกครั้งที่เราจับปืนสิ่งที่เราต้องทำก็คือ ตรวจความปลอดภัยนะครับ ถอดแมกกาซีนออกไปนะฮะ ขึ้นลำนะครับ ตรวจดูในรังเพลิงว่าไม่มีกระสุนบรรจุอยู่ อันนี้ผมได้ทำการตรวจแล้วนะ จากนั้นก็ปลดลูกเลื่อนนะครับ เหนี่ยวไกหันปืนไม่ให้นี่ปลอดภัยเหนี่ยวไกทีนี้ก็ปืนก็ปลอดภัยแล้ว การถอดรองลำกล้องของเดิมนะครับ เราก็ต้อง ดึงตัวนี้ลงมานะครับ แล้วก็ นำรองลำกล้องเนี่ยออกไปแยกออกจากกัน แต่ทีนี้ของเดิมที่ติดปืนมาขั้นตอนการถอดและใส่จะยากโคตรๆนะครับ จะไม่เหมือนของใหม่ซึ่งเป็นของแต่งที่นำมาใส่นะฮะเพราะว่าของแต่งเราจะมีน็อตยึดให้มัน ยึดลำกล้องยึดแน่น ด้วยกันเข้าด้วยกัน แต่ ให้ตัวประกับลำกล้องเนี่ยยึดแน่นเข้าด้วยกัน แต่เจ้าตัวของเดิมเนี่ยมันเป็นแค่พลาสติกที่มาประกบกัน แล้วก็ใช้ความฟิตของ กลไกในการล็อกรองลำกล้องของปืนเนี่ยยึดเข้าด้วยกันเท่านั้นเองทำให้เวลาถอดออก หรือใส่กลับคืนเข้าไปจะค่อนข้างยากเพราะมันจะมีความฟิตแน่นมากกว่านะครับวิธีการถอดนะครับถ้าท่านมีเครื่องมือมันก็จะง่ายนะฮะแต่ถ้าท่านไม่มีเครื่องมือท่านก็สามารถใช้มือนะฮะของท่านถอดได้แต่มันอาจจะยากหน่อยและใช้แรงเยอะหน่อยนะครับวิธีการก็คือดึงเจ้าตัวนี้ครับลงมาข้างล่างนะฮะแล้วก็หยิบลำกล้องรองลำกล้องออกไปนี่ผมได้ถอดไว้บางส่วนแล้วนะครับเพื่อให้มันง่ายต่อการอธิบายไม่งั้นจะติดขัด นะครับดึงออกมาหยิบออกไปนะครับดันตัวนี้ลงนะฮะดันตัวนี้ลงปุ๊บแล้วก็ดันรองลำกล้องเนี่ยจับรองลำกล้องนะครับจับตัวนี้งัดลงมาพร้อมกันนะครับแล้วให้มันพ้นนะฮะให้แง่เนี่ย ตัวนี้นะครับบ่าเนี่ยให้มันพ้นกับร่อง กับบ่าเหล็กของตัวลำกล้องนะครับกับเจ้ากระโจมมือให้มันพ้นกันให้มันพ้นทางกันแล้วก็หยิบเจ้าตัวนี้ออกไป เพียงเท่านี้เราก็จะได้รองลำกล้องเดิมออกมาแล้วนะฮะ เนี่ยครับ ของใหม่นะครับของใหม่ที่เราจะติดก็จะเป็นลักษณะนี้เป็นกระโจมมืออลูมิเนียมซึ่งมีรางรอบนะครับคุณสมบัติก็ได้อธิบายแล้วเจ้ากระโจมมือตัวนี้นะครับมันจะแยกออกจากกันได้แต่ว่ามันจะถูกยึดติดกันด้วยน็อตนะฮะด้วยน็อตทั้ง4ตัวคือ1 2 3 4ดังนั้นเราควรจะถอดน็อตออกด้วยประแจตัว L นะครับผมได้ทำการถอดออกไปแล้ว3ตัวเพื่อความรวดเร็วนะครับ อันนี้เมื่อกี้นี้ผมถอดให้ดูเป็นตัวสุดท้ายนะฮะวิธีการเลือกซื้อนะครับมาใช้งานหลายๆคนอาจจะไปซื้อของบีบีกันเพราะมองว่าเฮ้ยรูปทรงมันก็สวยงามเหมือนกันแล้วก็มันเหมือนกันนะน่าจะใช้ด้วยกันได้แต่เป็นความคิดที่ผิดนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าของบีบีกันเนี่ยเขาจะเป็นสายไฟถูกไหมครับเป็นปืนไฟฟ้าเนาะ แต่ของปืนจริงจะมีท่อแก๊ส เห็นไหมเอ่ยเวลาที่ท่านซื้อรางของบีบีกันมาใส่มันใส่เข้าไม่ได้เพราะว่ามันติดท่อแก๊สตัวนี้นะฮะ และหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยปืนบีบีกันก็มีแบบที่ใช้แก๊สนะปืนยาว M4 เนี่ยแน่นอนครับ ปืนยาว M4 นะครับหลายๆตัวนะฮะก็เป็นท่อแก๊สเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าท่อแก๊สของปืน M4 บีบีกันเนี่ยมันจะไม่ได้มีการดัดโค้งลักษณะนี้เหมือนปืนจริงนะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรมันเป็นของเล่นนะครับเขาก็ทำมาให้กลไกบริหารงานได้ง่ายอะไรประมาณนี้นะเขาก็ไม่มาลงละเอียดถึง detail ในหลายๆรุ่นนะครับหลายๆรุ่นที่เก็บรายละเอียดได้ดีเขาอาจจะทำตรงนี้นะฮะแต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ทำเขาจะเป็นท่อตรงๆไปเลยนะครับพอเป็นท่อตรงๆไปแล้วนะฮะไอตัวร่องท่อแก๊สเนี่ยของกระโจมมือของปืนบีบีกันรุ่นนั้นๆน่ะมันจะ ไม่มีความลึกพอนะครับเพื่อจะรองรับเอามาเปลี่ยนใส่ปืนจริงนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะทำโค้งเห็นไหมเอ่ย ดังนั้นควรจะไปซื้อที่ของที่ใช้กับปืนจริงนะครับ toy กับ weapon ไม่เหมือนกันนะครับของเล่นและอาวุธไม่เหมือนกันโอเค ตัวนี้ผมจะขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ ทำไมเราถึงต้องถอดของเดิมออก ยากกว่าถอดของแต่งออกแล้วก็ใส่ของแต่งกลับเข้าไปกับของเดิมกลับเข้าไปทำไมมันยากกว่าเพราะว่าตัวนี้เห็นไหมฮะมันจะเป็นแค่ลำกล้องพลาสติกซึ่งมีแผ่นสแตนเลสขออนุญาตแก้ไขแผ่นอลูมิเนียมด้านในเนี่ยมันจะมาประกบกันแค่นี้นะครับ ไม่มีน็อตยึดใดๆทั้งสิ้นนะครับและ2ตัวนี้มันจะแปะอยู่ด้วยกันอย่างนี้ด้วย กลไกของเจ้าตัวนี้ครับ เนี่ยครับ เจ้าตัวนี้เห็นไหมเอ่ย มันทำให้ เวลาถอดใส่เนี่ยมันจะแน่นมากเพราะว่ามันจะเกิดความฟิตทำไมมันต้องฟิตเพราะว่า มันคงไม่ดีแน่เวลาที่เราใช้งานในสนามรบแล้วเกิดไปกระทบปืนไปกระทบกระแทกอะไรแล้วเจ้าตัวกระโจมมือมันหลุดออกแยกจากกันอย่างนี้โดยง่ายเมื่อปืนยาวไม่มีกระโจมมือนะครับก็ไม่แตกต่างจากปืนสั้นที่มีน้ำหนักเยอะเพราะอะไรเพราะว่าความแม่นยำของปืนยาวคือจุดสัมผัสในการยิงนั่นก็คือ1ครับด้ามปืน2ที่พันท้ายกับร่องไหล่3ที่แก้มนะครับ4ที่มือที่จับอยู่ใต้รองลำกล้องนะครับถ้าปืนของเราไม่มีรองลำกล้องลักษณะนี้เราจับไปที่ลำกล้องโดยตรงเวลายิงเนี่ยลำกล้องจะมีความร้อนที่สูงมากมันจะทำให้เราเกิดการบาดเจ็บได้นะครับถ้าเรายิงโดยที่เราไม่จับรองลำกล้องนะครับ มันก็จะทำให้ความแม่นยำลดลงหลายคนบอกเฮ้ยยิงที่เจ้าตัวจับที่แม็กซ์อะไรเงี้ยมันก็ยิงได้เหมือนกันแน่นอนครับถ้าจับลักษณะนี้นะครับจุดศูนย์ถ่วงของปืนเนี่ยมันก็ ไม่ใช่จุดที่เหมาะสมทำให้ มันมีความแม่นยำน้อยกว่ายืนยิงโดยการจับรองลำกล้องอยู่แล้วนะครับประมาณนี้นะผมอธิบายอย่างนี้หลายๆคนคงจะนึกภาพตามออก เอาละเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนของใหม่ใส่เข้าไปเลยดีกว่านะครับ เราหยิบของใหม่เข้ามานะครับของใหม่เนี่ยมันก็จะมีด้านหน้าและด้านหลังนะฮะ มันจะมีด้านหน้า นะครับและด้านหลังวิธีการดูยังไงนะฮะท่านดูความแตกต่างตรงนี้ นะครับด้านหลังเนี่ยมันจะมี ตัวนี้ครับยื่นออกมาหน่อยหนึ่งโค้งๆออกมาหน่อยหนึ่งในขณะที่ด้านหน้านะครับมันจะตัดตรงลงไปเลยลักษณะนี้นะฮะ อันนี้ด้านหน้าหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเวลาที่เรานำไปประกอบกับปืนนะครับ เจ้าตัวตัดตรงเนี่ยมันจะอยู่ด้านหน้าศูนย์หันจะไปมันจะถูกหันไปทางศูนย์หน้าของปืนนะครับส่วนเจ้าตัวนี้จะถูกหันเข้ามายังศูนย์หลังนะครับผมก็ขอเรียกว่าตัวนี้คือด้านหน้าตรงนี้คือด้านหลังดูโดยการเจ้าตัวนี้ จะมี มุมโค้งยื่นออกมาจากเจ้าตัวนี้จะถูกตัดตรงๆประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้งานง่ายมากนะครับ จับเจ้าตัวนี้แยกออกจากกันนะครับแล้วก็นำมาใส่ปืนโดยการ นำเจ้า ตัว curve เนี่ยตัวโค้งๆเนี่ยนะฮะ ที่ผมบอกว่าด้านหลังเนี่ยมาวางไว้ยังตำแหน่งที่ถูกต้อง ของตัว ร่องท่อแก๊สนะครับแล้วก็ดูให้มันตรงนะจากนั้นดันนะครับดันกระโจมมือลงมาลักษณะนี้ง่ายๆเลยมันก็ล็อกอยู่แล้วนะครับ ส่วนด้านหลังเหมือนกันนะส่วนอันล่างเหมือนกันนะครับหันไม้ที่ทางที่ถูกต้องนะ วางไว้ให้ตรงล็อกนะครับ ตัวนี้ก็จะวางยากนิดนึงไม่ได้เกินความสามารถกดเข้ามาเพียงเท่านี้ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าตัวประกับมือ ขออนุญาตแก้ไขกระโจมมือพลาสติกเนี่ยก็หลักการถอดประกอบเหมือนกันเพียงแต่ เขาไม่มีน็อตนะฮะให้ขันยึดเข้าไปเพิ่มเติมเหมือนเจ้าตัวนี้นะครับอันนี้เราก็ต้องนำน็อตทั้ง4ตัว มาวางนะครับในรูนะฮะ แล้วเราก็นำประแจตัว L ของเราขันน็อต4ตัวนี้เข้าไปสมมุติว่าผมขันเสร็จแล้วละกันนะ สมมุติว่าผมขันเสร็จไปแล้ว เจ้าตัวนี้นะครับมันก็จะมีความมั่นคงประกับมือตัวนี้จะมีความมั่นคงเพราะถูกขันให้ยึดติดจากกันเวลาใช้งานก็ไม่หลุดลื่นออกไปไหนนะครับ ดังนั้น เขาจึงออกแบบมาให้เจ้าตัวนี้ถอดเข้าถอดออกยากกว่าเพราะว่ามันจะมีความฟิตมากกว่าเนื่องจากเจ้าตัวประกับพลาสติกเดิมเนี่ยนะครับกระโจมมือพลาสติกเดิมเนี่ยเขาไม่มี น็อตที่จะยึดทั้ง2ชิ้นนี้เข้าด้วยกันนั่นเองนะฮะประมาณนี้นะนึกภาพตามนะครับ โอเค เมื่อเราประกอบเข้าไปแล้วสิ่งที่เราจะได้มานะครับอย่างแรกก็คือ กระโจมมือที่เล็กมากขึ้นนะครับทำให้เรา จับได้รอบแบบได้ง่ายมากขึ้นนะครับประมาณนี้ของเดิมจะประมาณนี้ใหญ่เห็นไหม เวลาที่เรากำเนี่ยมือคนไทยคนเอเชียนะมันก็จะกำไม่ถนัดนะครับไม่เหมือนไซส์มือฝรั่งเนาะอาจจะถนัดสำหรับฝรั่งแต่คนไทยเนี่ยกำรอบนี่ค่อนข้างจะยากมันจะกำไม่ค่อยรอบนะเพราะมันจะใหญ่แต่เจ้าตัวนี้มันจะเล็กมากขึ้นทำให้เวลาที่เราจับปืนอะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกถนัดมากขึ้นนะครับและหลายคนอาจจะไม่ชอบความแหลมคมของเขานะ ของเหลี่ยมพวกนี้ก็ยังจะมีตัวรองที่มาประกอบกับตัว รางพวกนี้ทำให้มันจับได้ง่ายขึ้นนะครับจะมีตัวหนุนอยู่ตัวรองของเขาอยู่และอุปกรณ์ต่างๆก็สามารถติดได้โดยรอบนะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวช่วยเล็งกลางคืนตัวอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราก็สามารถนำมาประกอบได้รวมไปถึงขาทรายด้วยนะ ประมาณนี้ครับเวลาที่เราจะต้องนำปืนไปตรวจหรือนำปืนไปคืนคลังเราจะทำอย่างไรเราก็ทำย้อนขั้นตอนเดิมก็คือถอดน็อตพวกนี้ครับออกมาทั้ง4ตัวนะฮะแล้วก็ จับนะครับรองลำกล้องไม่ว่าจะเป็นจะถอดด้านหน้าหรือด้านหลังออกก่อนก็ได้นะครับดันเข้ามาข้างล่างนะฮะแล้วก็หยิบออกไปลักษณะนี้นะครับดันเข้ามา หยิบออกไปลักษณะนี้นะฮะใส่ของเดิมเข้าไปนะครับ ใส่ของเดิมเข้าไป แล้วก็ทั้งล่างทั้งบน แล้วเราก็นำปืนเราไปคืนจากกองนะครับ เพื่อทำการส่งคืนหรือทำไปตรวจสอบประจำเดือนประจำปีก็ว่ากันไป ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ มองหาเจ้าตัวรางพวกนี้อยู่นะ ผมก็เคยนำเข้ามาขายนะ อันไม่ถึงพันหรอก อันละ900กว่าบาท แต่เนื่องด้วยตอนนี้ มันมีในเรื่องของความยุ่งยากในการนำอุปกรณ์พวกนี้เข้ามาผ่านศุลกากรนะครับ ผมก็จึงต้องงดชั่วคราวนะฮะ ก็สามารถหาซื้อได้นะครับจากเจ้าอื่นนะครับ ผู้จำหน่ายเจ้าอื่นคลิปนี้ผมไม่ทำเพื่อขายของนะ แต่ผมจะมาทำเพื่อให้มันเป็นประโยชน์แก่ผู้สนใจที่จะเปลี่ยนกระโจมมือนะครับ เพราะ เวลาที่นำอาวุธปืนไปใช้งานเนี่ยจะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ สิ่งที่ผมเน้นย้ำก็คือ ถ้าท่านจะซื้อรองลำกล้องนะครับ ท่านต้องบอกเขาว่าเนี่ยไอ้ตัวกระโจมมือแบบมีรางเนี่ย มันมี ที่ร่องท่อแก๊สไหมนะครับ ถ้ามันไม่มีใช้ไม่ได้ครับ นะฮะใช้กับปืนจริงหรือ M4 ตัวนี้ไม่ได้นะ บางทีปืนพวกปืน.22เนี่ยเขาอาจจะเป็นระบบ recoil นะฮะเขาไม่ใช่ระบบแก๊ส ไอ้กระโจมมือพวกนั้นก็อาจจะไปใช้กับปืน.22พวกนั้นได้ แต่พอเป็น 5.56 ซึ่งมันเป็นลักษณะเป็นระบบท่อแก๊สแล้วเนี่ย ถ้ารองลำกล้องนะครับ หรือกระโจมมือเราเนี่ยไม่มี ตัวร่องวางท่อแก๊ส มันก็จะไม่สามารถนำมาติดตั้งกับปืนจริงได้นะครับ เว้นแต่ท่านต้องไปตกแต่งมันก็จะมีความวุ่นวายไปหาซื้อแบบที่มี ตัว ร่องวางท่อแก๊สมันจะดีกว่านะครับ จบกว่าสำหรับวันนี้ใครมีอะไรสงสัยอย่างไรก็สามารถโพสต์เม้นอะไรไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมจะพยายามไปตอบให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับสำหรับครั้งนี้ก็คงไม่มีอะไรมาก ขอจบเพียงเท่านี้Bee Gun&Bomb สวัสดีครับบาย